โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เกิดจากพระปณิธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีพระประสงค์ให้สถาบันครอบครัวในสังคมไทย มีความรักความอบอุ่น โดยเริ่มต้นจากสายใยรักจากน้ำนมแม่ เป็นสายใยรักร้อยรัดความสัมพันธ์ของแม่และลูก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีพระประสงค์ให้ประชาชนคนไทยมีความสุข โดยเริ่มต้นจากครอบครัว ให้ครอบครัวมีความอบอุ่น จึงทรงรับโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวไว้ในพระราชูปถัมภ์
สายธารอุ่นๆ ที่กลั่นจากขั้วหัวใจ คืออาหารมื้อแรกที่ให้ และคือความหมายของแม่ ผู้ให้ชีวิต ผู้ให้อาหาร ผู้คอยดูแล ได้เพียงน้ำนมแม่ แต่ละวันแรมปี หัวใจของลูก พันผูกยามแม่ประคอง ตาดวงน้อยเฝ้าคอยจับจ้อง อุ่นไอจากแม่ที่มี สัมผัสชีวิต สัมผัสด้วยรักและคุณความดี อิ่มเอมและเปรมปรี ด้วยสายธารจากใจ คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย น้ำนมของแม่ สร้างลูกเป็นคนเต็มคน ให้ชีวิตและให้ตัวตน อบรมสั่งสอนดังเคย พระคุณสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคย ให้น้ำนม คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย น้ำนมของแม่ สร้าง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระดำรัสว่า ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ และมีผลโดยตรงต่อคุณภาพประชากร และการพัฒนาประเทศทุกด้าน แต่ปัจจุบัน สภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ได้ทำให้สมาชิกในครอบครัวห่างเหินกัน และเกิดปัญหาครอบครัวขึ้น ส่งผลให้มีปัญหาอื่นๆตามมา
โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวเป็นโครงการที่ชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์ท่านในการพัฒนาประเทศ ที่ทรงเห็นว่าการพัฒนาคนเป็นฐานรากของการพัฒนาประเทศที่สำคัญโดยตระหนักถึงความสำคัญของคนตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนเป็นทารกและก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมีสุขภาพที่ดีมีโภชนาการที่ดีและอยู่รวมกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นทั้งพ่อแม่ลูก พระมหากรุณาธิคุณนี้เป็นคุณูปการแก่ประสบนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานแนวทางการดำเนินงาน ในลักษณะของการบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูความเป็นอยู่ และชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ได้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงแรงงาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย และกรุงเทพมหานคร และในความห่วงใยของน้ำพระทัยจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปวงประชาในด้านการเกษตร ทรงส่งเสริมให้ดำเนินการในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ส่งเสริมสุขอนามัยภายในบ้าน โดยเฉพาะอาหารที่สะอาดปลอดภัย มีโภชนาการที่ดี ครอบครัวมีความอบอุ่น และทรงมีพระประสงค์ให้ติดตามผลของการทำงานของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพอนามัย สภาพจิตใจ สภาพบ้านเรือนที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำกิน พื้นที่แหล่งน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค เพื่อตามรอยเบื้องพยุคลบาท
โครงการที่สำคัญในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่สำคัญก็มีอยู่2โครงการนะครับคือโครงการแรกเป็นโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์และความรักในครอบครัวในส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ก็จะมี การบูรณาการทั้งพืชสัตว์และ ประมงนะครับส่วนในเรื่องของที่ทำกินนะฮะก็ได้โปรดเกล้าให้ทางสปก.เนี่ยมีการพระราชทานพื้นที่ทำกินให้กับ เกษตรกรนะฮะซึ่งเป็นที่ของสปก.เนี่ย ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่าง ล้นเหลือนะครับแก่ เกษตรกรผู้ยากจนครับ
นอกจากนี้ได้มีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกำลังพลทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เพื่อสนับสนุนและบริการทำความสะอาดบ้านเรือน และสถานที่สาธารณะต่างๆในชุมชน รวมถึงพระราชทานสิ่งของและวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ให้แก่แม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว เพื่อสนับสนุนการจัดทำครัวสายใยรักแห่งครอบครัวในช่วงการดำเนินโครงการนี้อีกด้วย และนี่เป็นเพียงหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์อย่างเต็มพระกำลัง ในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพครบ 57 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคมศกนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและลูกจ้างสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม